ถ้าคุณเป็นคนหนึ่ง ที่รักและชอบการสะสมพระเครื่องเป็นชีวิตจิตใจ ผมเชื่อว่าที่สุดยอดปรารถนา ของคุณในการสะสมพระเครื่องคือ พระสมเด็จ และ ถ้าจะให้สุดยอดต้องเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง พระองค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ท็อปสุดในบรรดาของสมเด็จ อีกทีหนึ่งครับ มีใบประกาศ นี้มีใบ cer นะครับใบ cer ให้หนึ่งใบนะครับพร้อมทั้ง ใบประกาศติดรางวัลที่สามของสมาคมพระเครื่องเมืองไทยซึ่งเป็นองค์เดียวกันนะครับ สมเด็จ พระสมเด็จ ทุกวัดทุกพิมพ์ แต่ถ้าเป็นสุดยอดของสุดยอดต้องเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังแบบองค์นี้นะครับถึงแม้นพระองค์นี้จะเป็นพระที่ สภาพสึกหน่อยแต่เป็นพระที่ดูง่ายครับ พระสมเด็จ เป็นสัญลักษณ์ นะครับ สามอย่าง อย่างแรกคือ เป็นที่หนึ่ง ของนักสะสมพระเครื่องว่าคุณเป็นที่หนึ่ง สุดยอดที่หนึ่งของนักสะสมพระเครื่องที่ได้รับการยอมรับ อย่างที่สอง เป็นสัญลักษณ์ ของความสำเร็จของนักธุรกิจ หรือข้าราชการในทุกๆระดับ นะครับถ้าคุณมีพระสมเด็จอยู่ในคอที่แท้ๆนะครับ คุณก็จะได้รับการยอมรับว่าคุณได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือนักธุรกิจ และสามนะครับคุณจะประสบความสำเร็จ ของชีวิตของคุณ และนี่คือใบ cer หรือใบ certificate แห่งชีวิตของคุณในสามด้าน ทีนี้ถ้าเป็นถ้าสมเด็จที่สภาพสมบูรณ์ ค่อนข้างสมบูรณ์ไม่หักไม่ซ่อมเลยเนี่ย นะครับแล้วเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง นะครับก็มีหลายราคามาบางคนก็บอกว่า ต้องเป็นหลัก ร้อยล้านเลยก็เคยได้ยินมานะครับ บางคนก็บอกว่าอยู่ที่เกือบเกือบร้อยล้านบางคนก็บอกว่าห้าสิบล้านนะครับ นะครับ พระองค์นี้สภาพไม่หัก นะครับ สภาพสึกหน่อยแต่ไม่หัก นะครับอาจจะมี รูอยู่ตรงนี้ นะครับซึ่งเกิดจากการ ใช้พระในสมัยโบราณแต่นอกนั้นเต็มพิมพ์หมดนะครับในราคา เรียกว่า ไม่แพงแต่ยังหลักล้านอยู่นะครับก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการ ใช้พระขึ้นคอในราคาที่ไม่ต้องเอาร้อยล้านมาห้อยไว้ที่คอนะครับแต่ เอาหลักล้าน มาห้อยที่คอเพื่อ ที่จะเป็นสัญลักษณ์ของคนที่ประสบความสำเร็จ ทั้งสามด้านอย่างที่ผมได้กล่าวมา ในราคาที่ไม่แพงสมเหตุสมผล ก่อนจะจบนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาส่องดูกันสักเล็กน้อย นะครับถ้าใครพอศึกษามาจะรู้ว่าพระองค์นี้ถูกพิมพ์หมดเลยและเป็นพิมพ์ใหญ่ และสุดท้ายเนี่ยเป็นพิมพ์เป็นพระที่ผมเปิดคอร์สสอนดูพระสมเด็จแล้วสอนด้วยวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้สอนด้วยพระองค์จริง สนใจที่อยากจะเป็นเจ้าของหรืออยากจะเป็นลูกศิษย์ของผม ทักมานะครับ สวัสดีครับ